ด้านหน้าของเราคือ the first ever iX2 นะฮะรถไฟฟ้า 100%นะครับบอกก่อนว่าคันเนี้ยมีจำนวนจำกัด อีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนนั้นน่าจะอยากชมกันมาก แพลตฟอร์มใหม่ ดีไซน์เป็นแบบสไตล์สปอร์ตแบบนี้ แล้วก็ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับลักษณะเดียวกันกับตัวไฟหน้าเลย ผมว่า X2 รุ่นเนี้ยสวย ด้านหลังตรง แต่เอาจริงๆผู้ชมความเท่แบบเนี้ยเวลาคุณไปนั่งเบาะโดยสารแบตเตอรี่เขา 66.5 กิโลวัตต์อาวคนที่อยากได้รถที่แบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ด้านท้ายเนี่ยมันมีความ coupe ความเป็นตัว X2 นั่นเอง เอาเรื่องอยู่นี่เป็นไง พวงมาลัยเป็น 3 ก้านแบบนี้ เบาะนี่เป็น bucket seat แบบนี้เลย แล้วที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง USB Type C 2 ตำแหน่ง คือ iX2 เบาะโดยสารตอนหลัง ถามว่ามันพอนั่งได้ไหมเบาะโดยสารตอนหลังมันพอนั่งได้นะ เขามาพร้อมมอเตอร์คู่นะ 313 แรงม้า 494 นิวตันเมตร นี่ดูด้านหน้ากันหน่อยสิโอ้โห ด้านหน้าก็เท่ ด้านหลังเป็นไง ด้านหลังยังเท่เลยนะครับ เป็นทรงคูปแบบนี้นะฮะชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่องของพี่ผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศงานแถลงข่าว BMW ประจำปี 2024 นะครับ นอกจากจะมีคันนี้เลย 520d G60 ใช่ไหม คันนี้ก็เป็นพระเอกอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนเนี่ยน่าจะจับจ้องกันนะครับ เขาคือ BMW iX2 นะฮะ รถไฟฟ้า 100%ในราคาค่าตัว 3,399,000 บาทนะครับ บอกก่อนว่าคันเนี้ยมีจำนวนจำกัดด้วย มีประมาณ 50 คันเท่านั้นนะฮะ สเปคคันนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ การชาร์จแบตเท่าไหร่ มอเตอร์ แรงม้าแรงบิดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปทำความรู้จักกัน แล้วก็จะไปลองนั่งให้ดูด้วยว่าเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ย ไอ้เจ้าที่เขาเป็นทรง C coupe ๆแบบเนี้ยนะฮะ มันนั่งสบายหรือเปล่าในสรีระของผม คลิปนี้มีคำตอบทุกท่านแน่นอน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วย ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวคันจริงนะครับ All New BMW iX2 xDrive 30 รถไฟฟ้า 100%ราคาค่าตัว 3,399,000 บาท คันนี้กันเลยครับ อีกหนึ่งรุ่นคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ BMW นอกจากมีการเปิดตัวนะทั้ง BMW Mini และก็ Motorrad เนี่ยนะฮะ อีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนนั้นน่าจะอยากชมกันมากเลยคือตัว iX2 แพลตฟอร์มใหม่ดีไซน์เป็นแบบสไตล์สปอร์ตแบบนี้แล้วก็เขาคือตัวเลือกรถไฟฟ้า 100%นะครับในความเป็น BMW ที่ราคาเนี่ยเร้าใจมากๆนะครับเรื่องสเปคเป็นยังไงเรื่องภายนอกภายในเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปไล่เลียงให้ฟังกันนะครับด้านหน้าของเราคือ the first ever iX2 นะครับเป็นรถไฟฟ้า 100%รุ่นใหม่ล่าสุดของ BMW เลย ราคาค่าตัวเนี่ย3,399,000 บาทจำนวนจำกัดนะประมาณ 50 คันเท่านั้นเอง สเปคเบื้องต้นของเขาเป็นมอเตอร์คู่ 313 แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย 494 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เขา 66.5 กิโลวัตต์อาวร์ชาร์จไฟเต็มเนี่ยเคลมมา WLTP นะ 449 กิโลนะฮะ แล้วก็คันเนี่ย AC รับสูงสุดคือ 22 กิโลวัตต์ DC รับสูงสุดคือ 130 กิโลวัตต์ top speed ประมาณ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็0ถึง100เนี่ยคันนี้เคลมมาที่ 5.6 วินาทีนะฮะช่วงล่างเป็น Adaptive M ด้วย แล้วก็การดีไซน์เป็นไง เราไปเจาะลึกกันนะครับอ่ะ ราคา 3 ล้านกว่าคุณได้รถไฟฟ้าในรูปแบบของ BMW ที่ดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแพลตฟอร์มใหม่ดีไซน์ใหม่ ฝากระโปรงจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะโลโก้ BM จะมีขอบที่เป็นสีฟ้านะฮะ แล้วตรงเนี้ยเป็นเซาะร่องนะตามสไตล์เหมือนพวกแบบรถ M3 M4 ประมาณนั้นเลย ก็ได้ความดุดัน แล้วก็เอกลักษณ์ของไฟหน้า Daytime Running Light เนี่ยเป็นทรงแบบนี้ ยุคใหม่ BM หลังจากนี้ไปนะครับ Daylight จะเป็นแบบนี้หมดแหละ ซีรีส์5ก็เป็นเห็นปะแล้วก็ภายในโคมมี 2 ดวง มี Cornering Light มีขอบที่เป็นสีฟ้านะเปิดปิดปรับสูงต่ำออโต้ แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีเว้านิดนึง กระจังหน้านี้เป็นสัญลักษณ์ความเป็น iX คือมันจะดีไซน์แบบเนี้ย ซึ่งเขาก็จะมีลักษณะที่แบบเนี่ยเป็นกิมมิคของเขาเล็กๆ มาค่อยๆ ใหญ่นะครับ มีเรดาร์ที่มันจะดีไซน์กลืนไปแล้วก็กล้องรอบคันมีมาให้นะ รวมไปถึง Iconic Glow หลังจากนี้ไปได้เห็นกันหลายคันแล้วแหละ ตัวกระจังหน้าที่มันจะเรืองแสงเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ยกรอบตรงนี้เป็น gloss black ตรงนี้มีการเจาะจริงไปออกซุ้มล้อด้านข้างนะครับ แล้วก็ลิ้นด้านล่างตรงนี้ intake จะเปิดปิดได้นะด้านหน้าตรงของตัว iX2 เนี่ยเป็นประมาณนี้ ผมว่ากระทัดรัดดีนะ คนที่อยากได้รถที่แบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เป็นคุณผู้หญิงขับหรือให้ผู้หลักผู้ใหญ่ขับ ผมว่าได้เลย sizing เข้าเมืองสะดวก ตัวล้อคันนี้ 24540 R20 นะครับคาลิปเปอร์เบรกเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ช่วงล่างเป็น Adaptive นะครับ กรอบของซุ้มล้อเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ นะตรงนี้มีโลโก้ M มาให้ แล้วก็รอบคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบหน้าต่างนะจะเป็นสี gloss black ทั้งหมดรุ่นนี้จะไม่ได้มีการตกแต่งที่เป็นแบบสีเงิน rack หลังคาเป็นสี gloss black ก็หลังคาเป็นกระจกแบบนี้ มือจับเป็น Design Language ล่าสุด กล้องรอบคันมีมาให้ นี่คือมุมมองด้านข้างของตัว iX2 ด้านท้ายเนี่ยมันมีความคูปความเป็นตัว X2 นั่นเองล้อด้านหลังเป็นไงสเปค 24540 R20 นะครับแล้วก็จุดชาร์จไฟจะอยู่บริเวณฝั่งขวาตรงนี้อย่างที่บอก AC รับ 22 DC เนี่ยรับประมาณ 130 นะครับนี่ shark nose สีเดียวกันกับตัวรถนะฮะแล้วตรงนี้เป็นไฟเบรกด้วย3กระจกด้านหลังมีไล่ฝ้าแล้วตรงนี้มีตัวสปอยเลอร์สีดำเสริมเข้ามาอันนี้ใหญ่อยู่นะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับลักษณะเดียวกันกับตัวไฟหน้าเลย ผมว่า X2 รุ่นเนี้ยสวย เพราะก่อนหน้าเนี่ยผมไปเจอคันจริงที่ญี่ปุ่นมาแล้วโคตรสวยเลยเห็นปะ เนี่ยมีความเป็น LED light guiding แล้วมันมีแบบ ร่องๆแบบนี้นะครับอันนี้คือ xDrive 30นะเป็นตัว iX2 ด้านหลังตรง แต่เอาจริงๆผู้ชมความเท่แบบเนี้ยเวลาคุณไปนั่งเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่าไหร่เพราะว่าหลังคามันเตี้ย แต่คันนี้ยังไม่ได้มีตัว ใบปัดน้ำฝนนะ เห็นปะมุมเนี้ย เอาเรื่องอยู่นี่เป็นไง ด้านท้าย bumper เนี่ยหนาๆแบบนี้เลยเป็น gloss black สปอร์ตจัดเลยนี่ แผงประตูเป็นงานหนังตรงนี้เป็นงานหนัง Alcantara นะครับ ตรงนี้เป็นลำโพง Harman Kardon นะมือจับ ambient light มีมานะครับ กระจกปรับทุกอย่าง แล้วก็เบาะนี่เป็น bucket seat แบบนี้เลย แล้วก็มีการเรืองแสง M แบบนี้ด้วย เหมือนรถ M อ่ะ เหมือน M2 M3 อ่ะที่มันจะมีการเรืองแสงอันเนี้ยผมว่าเท่ แล้วเบาะเนี่ยสวยเลย 3 ล้านกว่าคุณผู้ชมคุณได้รถแบบนี้เห็นป่ะ แค่เบาะก็สวยแล้วนะฮะ พวงมาลัยเป็น 3 ก้านแบบนี้ แล้วก็pattern ใหม่ของ BMW อะจอเนี่ยจะไม่ได้เหมือนตัวซีรีส์5นะ คือมันจะเล็กลงมาหน่อยนึง แต่เป็นจอ curve ต่อกันเหมือนกันนะครับ แอร์ตรงนี้ 1 ช่อง แล้วก็wireless charge แบบแนวตั้ง มี ambient light นะที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง USB Type C 2 ตำแหน่ง แล้วก็ตำแหน่งเกียร์กับ Push Start อยู่ตรงนี้ นี่คือ volume กระจกหลังตัดแสงออโต้ที่บังแดด มีกระจกมีไฟทั้งคู่ คนขับก็มี นี่ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น M แบบนี้เลยนะครับ มีปุ่ม Boost ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม โอเคอยู่นะในสรีระของผมเนี่ย ผมสูง 172 เนี่ยคือ iX2 เท่อยู่นะ ผมชอบเบาะเห็นป่ะ ตรงนี้เรืองแสงอย่างเท่เลย ทีนี้เราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังกันดีกว่านะฮะว่าพอเป็น iX2 แล้วเนี่ยที่ด้านหลังมันลาดๆอย่างเงี้ยนะฮะมันนั่งสบายหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมปรับเบาะให้มันเป็นการนั่งเซตใช้งานจริงของผมก่อนนะ นี่ประมาณนี้เปิดประตูออกมา นี่ อันนี้คือนั่งเซตใช้งานจริงสรีระของผมนะครับ ประตูด้านหลังเปิดออกมาได้องศาประมาณนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เป็นงานหนัง ตรงนี้เป็นงานหนังเหมือนกัน stitching สีฟ้าลำโพง Harman Kardon นะครับ มือจับตัวเบาะนะฮะ มี ISOFIX สามารถติดตั้งเบาะเด็กได้นะฮะ แล้วก็ตัวเบาะตรงเนี้ยเป็นงานหนัง Alcantara เหมือนกันนะ อ่ะ ลงมาที่วางแก้ว 2ตำแหน่งนะครับ พื้นก็จะเรียบแบบนี้ มีแอร์หลังมาให้ 2 ตำแหน่ง รวมไปถึงมี USB Type C 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านหลังเป็น hard case มีตาข่ายมาด้วย ขึ้นไปลองนั่งกันดู ไม่แย่นะ ไม่แย่นะ แต่พื้นยกมาสูงนิดนึง ในมุมมองผมนะ นี่คือเบาะโดยสารตอนหลัง BMW iX2 3ล้าน3ได้รถไฟฟ้าที่แบบว่า 400 แรงม้าอย่างเงี้ย เฮ้ยใช้ได้อยู่ แต่อย่างที่บอกพอมันเป็นตัวถัง coupe แบบนี้นะครับ เสา C ก็จะตันๆ ใช่ไหมเวลานั่งเนี่ย หางตาตรงนี้จะเห็นกระจกนิดเดียวนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยอาจจะชันๆนิดนึง ไม่ว่ากันนะครับ ได้รถประมาณนี้ ไซส์มันกระทัดรัดอะและด้านนอกเนี่ยอย่างสปอร์ตเลย นี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลังของ iX2 นะฮะ แล้วก็เบาะตรงเนี้ยเจาะจริงด้วย เออ พอได้อยู่นะ แต่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าสั้นไปนิดนึง แล้วก็พื้นเนี่ยมันยกมาสูง มันวางแบตไงเปิดประตูลงไปดิ recap เรื่องสเปคกันนิดนึงแล้วกันสำหรับ BMW iX2 นะครับ ตัว xDrive 30 รุ่นนี้นะครับ นั่งตอนหลังก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากมายนักนะครับ รถยนต์คันนี้ผู้ชมนะครับ 3,399,000 บาท เข้ามาพร้อมมอเตอร์คู่นะ 313 แรงม้า 494 นิวตันเมตรนะ แบต 66.5 กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จไฟเต็ม WLTP เนี่ยเคลมมา 449 กิโลเมตรนะครับ AC รับสูงสุด 22 กิโลวัตต์ DC รับสูงสุด 130 กิโลวัตต์ top speed 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน0ถึง100 คันเนี้ยเคลมมาประมาณ 5.6 วิ จำนวนจำกัดนะ 50 คันเท่านั้น หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดอยากดูอีกคันหนึ่งนี่ซีรีส์ 5520 DG 60 ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ คลิปนี้เราพามาชมเรียบร้อยแล้วผมว่าทรงมันได้ ถามว่ามันพอนั่งได้ไหมเบาะโดยสารตอนหลังมันพอนั่งได้นะ แต่แค่มันอาจไม่ได้โปร่งเหมือนพวก X1 หรืออะไรขนาดนั้น แต่คนที่ซื้อ X2 นะคุณรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าทรงมันจะมาประมาณเนี้ยคุณก็รับได้อยู่แล้ว และที่สำคัญคือรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้า 100%มอเตอร์คู่ในราคาแบบ3ล้าน4มีทอนอะไรประมาณเนี้ยผมว่าน่าสนใจไหมนะคุณได้ BMW ด้วย คุณได้ความเป็นรถที่อยู่ใน segment Luxury ด้วยนะครับ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ